ค่ะสำหรับในเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจรพสตและสอน นะคะซึ่งในจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยอบจ.เชียงรายได้ประกาศในเรื่องของการถ่ายโอนเป็นภาคสมัครใจในปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดแห่งที่ถ่ายโอนมาอยู่กับอบจ.และในส่วนของปีนี้มาได้อยู่จำนวนยี่สิบสี่แห่งนะคะซึ่ง และในปีถัดไปก็จะถ่ายโอนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะจำนวนก็คือประมาณอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดแห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย และเป้าหมายของเราเนี่ยเราบอกเสมอว่าเป้าหมายในการถ่ายโอนครั้งนี้เราไม่ได้มุ่งหวังในการจะไปปรับเปลี่ยนอาคารสถานที่หรือเราไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของการที่เราจะ สร้างความเติบโตให้กับบุคลากรอย่างเดียวอันนี้สิ่งนี้มีแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือภารกิจในการถ่ายโอน สถานีอนามัยสอนในครั้งนี้ประชาชนต้องได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์คือเรามุ่งหวังที่จะทำให้สุขภาพของประชาชนนั้นดีขึ้น สำหรับประเด็นปัญหาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นในเรื่องของความแตกต่าง รอยต่อระหว่างการถ่ายโอนความแตกต่างระหว่างจากกระทรวงสาธารณสุขมาสังกัดในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะซึ่งในระเบียบที่ใช้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอันนี้นี่คือปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นระเบียบในเรื่องของการเบิกจ่ายระเบียบในเรื่องของเงินบำรุงนะคะซึ่งอันนี้จะติดขัดในเรื่องของระเบียบต่างๆทั้งทั้งที่วันนี้เราบอกว่าเราถ่ายโอน ภารกิจเราต้องการให้เกิดการบริหารงานเนี่ยที่สั้นลงนะคะ เกิดการพัฒนาที่ง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้เราก็มาติดในเรื่องของข้อระเบียบที่มันมีความแตกต่างกันจนทำให้วันนี้ในกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไปพัฒนาได้อย่างที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้อันนี้คือในเรื่องของกรณีการโอนถ่ายที่ติดขัดในเรื่องข้อระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะที่ในปัจจุบันนี้ตามที่ กระจายอำนาจนะคะได้ มอบหมายมาได้บอกมาหรือในส่วนของพรบกระจายอำนาจที่บอกว่าในเรื่องของการโอนถ่ายเนี่ยจะมีงบประมาณให้สำหรับการพัฒนาและการส่งเสริมสุขภาพตามขนาดของรพสต เอส เอ็ม แอล สิ่งที่วันนี้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับ ส่งผ่านต่อไปยังรพสตเนี่ยก็ยังได้รับการ อนุมัติงบประมาณตามงบประมาณที่แจ้งไว้ ในสัดส่วนที่ได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาต่อการพัฒนาเพราะทำให้รพสตบางแห่งนะคะมีงบประมาณที่น้อยมากที่จะไปในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบการให้บริการต่างๆในสัดส่วนของบุคลากรเหมือนกันค่ะวันนี้บุคลากรที่ถ่ายโอนมากับรพสตเนี่ยตามสัดส่วนที่บอกว่าขนาดเล็กต้องมีเจ็ด ขนาดกลางสิบสองขนาดใหญ่สิบสี่แต่พอเป็นพอได้รับการถ่ายโอนมาจริงแล้วเนี่ย จำนวนบุคลากรที่มีโดยเฉพาะในพื้นที่ธุรกันดารในพื้นที่สูงในพื้นที่ห่างไกลจะมีบุคลากรถ่ายโอนจำนวนน้อยมากนะคะจะมีข้าราชการจำนวนน้อยมากซึ่งในส่วนสัดส่วนที่น้อยเนี่ยก็คือเป็นสัดส่วนที่เดิมจากที่กระทรวงสาธารณสุขมาละแต่เมื่อมาสังกัดอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาอยู่กับอบจ.เราก็มุ่งหวังว่าสำนักงบประมาณจะอนุมัติในส่วนของงบประมาณในการ ที่จะสรรหาบุคลากรให้ได้สัดส่วนตามที่ระบุไว้แต่ปรากฏว่าวันนี้เราก็ยังไม่ได้รับตามสัดส่วนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นงบประมาณณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินบำรุงก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินฉอสิบเอ็ดหรือเงินค่าตอบแทนพิเศษสำหรับบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารเนี่ยอบจ.ในแต่ละแห่งโดยเฉพาะอบจ.เชียงรายยังจะต้องใช้เงิน ที่ใช้ในการพัฒนาจังหวัดเชียงรายมาสำรองจ่ายเงินในก้อนนี้อยู่นะคะหรือแม้กระทั่งเงิน ที่จะต้องสรรหาบุคลากรเพิ่มเติมเนี่ยอบจ.เชียงรายก็ต้องใช้เงินในการพัฒนาของจังหวัดเชียงรายนะคะในการไปสรรหาบุคลากรเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้คือคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเรื่องของระบบการบริการก็ไม่ได้ลดลงค่ะสำหรับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเนี่ยพี่ก็ตั้งเป้าหมายว่าในสัดส่วนในปีนี้ สิ่งที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องเห็นชัดในการที่เราจะลงไปดูแลเรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิตโดยเริ่มต้นการสกรีนตรวจสุขภาพของประชาชนในทุกๆตำบลที่อยู่ในสังกัดรพสตของเรานะคะเราก็จะไปตรวจสุขภาพแล้วแบ่งกลุ่มของสุขภาพของประชาชนขึ้นมาประชาชนที่เจ็บป่วยต้องได้รับการดูแลรักษาอันนี้เราก็จะจัดทำโครงการทำอย่างไรให้เขาเจ็บป่วยน้อยลงนะคะในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยแต่เป็นกลุ่มเสี่ยงเราจะจัดทำโครงการ อย่างไร อะไรบ้างนะคะเพื่อให้กลุ่มที่เขาเสี่ยงเนี่ยคือลดความเสี่ยงน้อยลงแล้วกลับมามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมในขณะเดียวกันในเรื่องของกลุ่มแม่และเด็กที่เราจะไปสนับสนุนอย่างไรที่ทำให้เด็กของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเติบโตอย่างสมส่วนนะคะเติบโตอย่างมีมาตรฐานเติบโตได้รับการดูแลนะคะอย่างสมควรและเขาสามารถมีคุณภาพชีวิตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้นี่คือสิ่งที่เป็น ส่วนหนึ่งที่วันนี้อบจ.เองในในนโยบายของตัวดิฉันเองนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการพัฒนาจังหวัดเชียงรายที่ได้สร้างสรรค์ออกแบบไว้ก็คือ โรงยาใกล้บ้าน แล้วก็ได้มีการตกลงพูดคุยกับรพสต.ในสังกัดทุกรพสต.แล้วเราก็จะเริ่ม kick off โดยการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆเช่นอุปกรณ์ในเรื่องเครื่องเครื่องวัดความดันเรื่องของ telehealth เรื่องของ telemed นะคะเพื่อเอาไปส่งเสริมสนับสนุนให้บริการกับประชาชนให้เกิดความแตกต่างและประชาชนลดการเดินทางไปโรงพยาบาลลดค่าใช้จ่ายลดความแออัดไปที่โรงพยาบาลแล้วมาส่งเสริมสุขภาพกันที่รพสต.แทนนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งในสิ่งที่มุ่งหวัง ต่อการถ่ายโอนภารกิจรพสต.สอนในครั้งนี้ค่ะเนี่ย อันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการขออนุญาตเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะในเรื่องของกระบวนการต่างๆเนี่ยซึ่งระเบียบเงินระเบียบของกระทรวงมหาดไทยอะค่ะกลายเป็นว่าในในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะต้องขออนุญาตคือในระดับ ท้ายสุดก็คือ รองปลัด ซึ่งอันนี้แหละค่ะถ้ารพสต.ที่สังกัดอยู่ไกลๆเนี่ยจะจะดำเนินการอะไรนะคะต้องมาขออนุญาตที่อบจ.อันนี้ก็ถือว่ามันแทนที่มันจะทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นมันเร็วขึ้นกลายเป็นยิ่งทำให้เกิดความล่าช้าลงนะคะแต่ในอุปสรรคอันเนี้ยนะคะปัญหาและอุปสรรคอันเนี้ยในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะคะก็มีการมานั่งคุยกันแล้วแบ่งโซนการบริหารออกเป็นโซนๆค่ะนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมดออกเป็นสี่โซนแล้วก็ให้ตัวแทนผอ.รพสต.นะคะในแต่ละแห่งเนี่ยมานั่งเป็นคณะกรรมการนะคะแล้วก็ส่งเรื่องเราจะมีการจัดประชุมกันเดือนละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อรับฟังประเด็นปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่มันเป็นความล่าช้าในเรื่องของเอกสารและการขออนุญาตต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นในเรื่องของเอ่อความขาดแคลนบุคลากรก็เหมือนกันค่ะที่ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เจอเหมือนกันบางแห่งเนี่ยมีข้าราชการแค่เพียงคนเดียวมีพยาบาลอยู่เพียงคนเดียวในรพสต.นั้นเราก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการบริหารผ่านโซนอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นในหนึ่งโซนเขาก็จะช่วยเหลือกันในรพสต.ที่ใกล้เคียงส่งบุคลากรที่เขามีอยู่เนี่ยไปช่วยอยู่เป็นจุดเป็นจุดไปก่อนในขณะเดียวกันตอนนี้อบจ.เชียงรายก็ตัดสินค่ะตัดสินใจว่าเราจะประกาศรับนะคะประกาศสอบเข้ามาอีก แล้วก็เราเราก็พร้อมที่เราอาจจะต้องอ่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุคลากรออกไปก่อนแต่ทั้งนี้ก็ทราบข่าวว่ากระจายอำนาจเนี่ยได้ไปทำข้อตกลงร่วมกันกับสำนักงบประมาณละที่จะช่วยในเรื่องของเงินเดือนของบุคลากรที่อบจ.เนี่ยขาดแคลนนะคะในเรื่องของทางรพสต.หรือสอนเนี่ยก็จะเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาจัดสรรงบประมาณให้ ค่ะ